เหลืออีกห้านาที อีกห้านาทีพี่สิลงแล้วพี่สิขึ้น StreamYard ร้องเพลง เธออยากขึ้นมาจอยมาม่วนนำพี่บ่ล่ะ พี่จะขึ้น StreamYard ของพี่เห็นไหม เดินทางปลอดภัยนะคะพี่สุไม่ไออาทิตย์หน้านุ่นนุชยังเจอแต่พี่บอกเฉยๆแต่ก็ยังจะเจอกันอีกหลายวันอยู่ พูดถึงว่ายังได้เจอกันอีกอยู่ ไม่ไปไม่ไป อยู่เป็นเพื่อนพี่ อืม thank you มากเลยน้องออนเดี๋ยว พี่ขึ้นเวทีเดี๋ยวขึ้นไปนั่งขึ้นคุยกันเล่น ขอบใจนะน้องออน ขอบใจเมื่อคืนนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนคุยก็คง คนเราบางทีมันช่วงที่เวลาเรากำลังฟุ้งซ่านเนาะน้องออน ถ้ามีใครสักคนแบบได้คุย เออ มันก็ยังมันก็ยังคลายได้นะน้องออน อยากฟังพี่สูร้องเพลง อ่า กับมีข่าวเรื่อง YouTube เพิ่มเติมครับ โอเค โอเค อ่า อัน พี่พี่สิเอาพี่สิขึ้นร้องเพลงแต่บ่แม่นช่องนี้นะอัน อันจำได้อยุ่นบ่มื้อนั้นคุยกันเดี๋ยวพี่บอกไม่ก็ได้ อ่า Sue DK ฟรีสไตล์พี่สิเอาขึ้นร้องเพลง เป็นช่อง Sue DK คือกันกับ เพราะว่าพี่มีสามช่องมันสิขึ้นหน้าด้วยสุ Sue DK เบิดทั้งสามช่อง แต่ว่าแต่ว่าด้านหลังน่ะ มันมันสิมันสิผิดกันจำได้แล้วครับ โอเค โอเค thank you thank you ดีมาก ความจำดีมากอัน อันนี้มันหยังน้ออ่า โลนโลนัทโดโรนัลโด โรนัลโดเข้ามาแทนที่เมสซี่ ฉันรู้ความรักเป็นอย่างไร อ่ะยายตั้งเวทียายยายขึ้นเก็บชั่วโมงตียายว่าซั่นบ่สิลงแล้วนี่ยายไปไปตั้งเวทีเจ้าอย่ามาจมอยู่นี่ไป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 เร็วๆบ่ได้โดนได้ละยายนี่ ชั่วโมงเดียว มันก็มันก็พอมีแขกอยู่ เออ มันพอมีแขกอยู่ เออยี่สิบยี่สิบกว่าบ่แม่นบ่ถึงสามสิบก็ยี่สิบกว่ายี่สิบยี่สิบมันก็พอมีแขกนั่งเล่นอยู่ยาย ไปตั้งเวทีข่อยนะเร็วๆไปตั้งลงแม่นั่นละไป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 นี่ อีกสองนาทีห่วยอีกสองนาทีอีกสองนาที สวัสดีจ้าคุณพี่ภัยสุดสวย อันถ้าถ้าขึ้นได้อัน ตัวได้ยินเสียงพี่แน่นอนละขึ้นนี่ ถ้าตัวอยู่น่ะ เซาแห้งเซาแห้งแล้วยัง อั่น น้องสาวบัว ถ้าไหวก็ขึ้นมาเล่นเด้อ คุณหมอกับ อั่น <laughs> เขาเว้าเรื่องนม อั่น เขาเว้าเรื่องนมกัน อั่น นม นมอังกฤษกับนมเดนมาร์ก อัน อันใดมันสิแซ่บกว่ากันว่าซั้นว่า ทางผู้ลางคนตอบขึ้นแหม ผม ผมกินนมสวีเดนครับว่าซั้น <laughs> น้องอ้อนหัวขวัญอัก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 มา อั่น ขึ้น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 สิพาไป เดี๋ยวไปร้องนำว่าซั้น อ๋อ ขึ้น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 เดี๋ยวสิพาไปร้องนำว่าซั้น วันเพ็ญมันอาจสิบ่คือมื้อวัน อั่น อั่น ไอ้ อันนั้นปานใดเดะ เพราะว่าพวกข้อยก็ ก็ร้องกันไปนำคุยกันไปนำเด้อบอกก่อน เออ โอเค I know I know เห็นเห็นเห็น ขึ้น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 ว่าซั้นสิเดี๋ยวสิไปร้องนำว่าซั้น เออ เอ้า ชั่วโมงหนึ่งแล้วบัดทีนี้สิพาลงบัดทีนี้แผนแม่สิลงแล้ว